นี่มันอะไรกันคะคุณดำเกิง
จรุงจิต
จรุงจิต เธอมานานแล้วหรือจ๊ะ นั่งก่อนสิ
ไม่ต้องมาเสแสร้งทำเป็นพูดดีกับฉัน เธอมันร้ายนักนะแม่วัน
จรุงจิต ทำไมเธอพูดแบบนี้กับคุณวันล่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ แม่นี่มันสูงส่งมาจากไหนล่ะคะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ อ๋อ คุณจรุงจิตนี่เองนึกว่าใครยินดีต้อนรับครับ ผมว่าเชิญทางนี้ก่อนดีกว่านะครับผมขออนุญาตเลี้ยงเครื่องดื่มเย็นชื่นใจคุณครับเชิญครับ
ไม่ต้อง
จรุงจิต
นี่ทุกคนพยายามปกปิดไม่ให้ฉันรู้ใช่ไหม ว่าแม่วันคนนี้กำลังจะมาแย่งคนรักของฉัน
จรุงจิต
ตกใจ ตกใจทำไม พอฉันจับได้เข้าทำมาเป็นตะลึง
จรุงจิต เธอพูดจาเลอะเทอะใหญ่แล้วกลับบ้านกันดีกว่าไป
โอ๊ย ไม่
บอกให้กลับ
เลย ใครๆเขาก็ลือกันไปทั่วว่าหมู่นี้ที่คุณหายหน้าไปไม่มาหาฉัน ก็เพราะว่าคุณไปคลุกอยู่กับแม่วันคนนี้
ฉันว่าเธอกำลังเข้าใจผิดแล้วนะจรุงจิต ฉันกับคุณดำเกิงเรามาที่นี่กันเพื่อคุยเรื่องงานของมูลนิธิเท่านั้น
หน้าด้าน จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้แล้วยังจะมาโกหกอีกว่ามาคุยกันเรื่องงาน ทุกคนคะ ดูเอาเถอะค่ะ ผู้หญิงหน้าตาดีๆตระกูลสูงส่งขนาดนี้ ยังจะกล้าแย่งผู้ชายของคนอื่นได้ลงคอ ทำไมเหรอ เพราะเจ้าคุณพ่อของเธอใหญ่กว่าคุณพ่อของฉันน่ะเหรอถึงได้กล้ารังแกฉันแบบนี้
จะมากเกินไปแล้วนะจรุงจิต
เดี๋ยวก่อนครับ
เพียร
ผมขอยืนยันว่าคุณเข้าใจผิด
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายนะเด็กเพียร ฉันว่านายถอยไปดีกว่า
ผมบอกแล้วไงว่าให้รอผมก่อน ผมจะมาด้วยก็ไม่เชื่อ
นี่มันอะไรกันคะคุณเพียร
ผมขออนุญาตพูดนะครับ ผมขอประกาศนะตรงนี้เลยนะครับ ผมตั้งใจนัดคุณวันมาที่นี่ เพื่อที่จะขอคุณวันแต่งงาน
ว่าไงนะ
ผมคบหากับคุณวันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เรากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ ผมขอเชิญทุกคนไปร่วมงานด้วยนะครับ คุณประสิทธิ์ คุณจรุงจิต คุณดำเกิง
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเปิดแชมเปญเพื่อฉลองให้กับคุณทั้งสองนะครับ
อย่าเลยดีกว่าครับ ผมว่าเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง
งามหน้าไหมล่ะ
คุณลำเกิงคะ คุณลำเกิง